ดูวิธีการตรวจพระที่สยามอมูเลตพร้อมรับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งอาจารย์ทัศน์และอาจารย์กลั่นด้วยกันนะคะ Siamamuletcollection .com ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก
ลูกค้าที่มีผลตรวจจากเครื่องโอลิมปัสได้ส่งพระพร้อมเอกสารตัวจริง มาออกใบรับรองอัตลักษณ์ครับ
องค์นี้องค์ไหนคะ
องค์นี้เป็นองค์นี้ฮะ องค์นี้เป็นการเปิดไฟด้วยกันแหละเป็นไรมั้ง ครับ อย่างเงี้ย นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ
ค่ะ
วัดแล้วเมื่อกี้ วัดแล้ว 3.3
ดูนะคะวิธีการวัด
เป็นพิมพ์ใหญ่ ฮะพิมพ์ใหญ่
โอเคค่ะ
พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มอกวี ครับ สมเด็จวันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะครับอกวีนะ
ขึ้นกล้อง
ครับเกศทะลุซุ้ม มีขอบกระจกด้วยนี้ ยุคตาม ที่ยิงค่ามาครับตอนนี้เป็นแคลเซียม 35.35 เป็นยุคกลางนะครับยุคกลาง 35 ขึ้นนี่ยุคกลาง
ค่ะ
มีแมกนีเซียมเพิ่มเลยแล้วก็นั่นนะครับแมกนีเซียม อันนี้ก็เต็มเป็นยุคกลางครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มอกวี ถ้านี้
ดูเกศทะลุซุ้มนะคะ
ครับผมเกศ ด้านบนนี้เกศทะลุซุ้ม
โอเค
ก็ น่ายุคกลางนะครับ มี เซอร์เหล็กไหลพวกธาตุสังสีนี่ ZR นี่12แมกนีเซียมอลูมิเนียมซิลิคอน โซเดียมโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กนิกเกิลทองแดงสังกะสี ออสเซียม เซอเรียมเซอร์โคเมียมโอ้ เยอะมหาศาลครับตะกั่วมีด้วย มาเราดู ผิวครับดูผิวพรรณ
ค่ะ
เกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่อกวีเกศทะลุซุ้มอกจะใหญ่นะครับ อกจะใหญ่ข้างซ้ายขวาจะใหญ่วี
ค่ะ
ครับก็ดูมวลสารครับผงดำมีครับผงดำ เป็นพวก ผงดำนี่ก็เป็นพวก ใบลานฮะป่นพวกนี้ผงดำท่านแล้วก็อันนี้จะเป็น ดำนี้น่าจะเป็นลักษณะ บล็อกแตกบล็อกหักที่ท่านเอามาป่นทำ
เพราะดูค่อนข้างใหญ่นะคะ
ครับ บอกครับผมเม็ดจะใหญ่ถ้าเป็นผงดำเล็กๆพวกเนี้ยจำไหมฮะอันเนี้ยเล็กๆเนี้ยป่นๆเนี้ยจะเป็น
ตรงสีดำตรงหน้าองค์พระเหมือนปากเลยพี่
ฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่ก็คล้ายๆเหมือนกันครับเขาคล้ายๆกว่าอันนี้ผงดำที่ผงนี่ซุ้มกอครับซุ้มกอ
ซุ้มกออยู่ตรงจมูกเลยเนาะ
นะฮะจมูกครับใกล้ๆจมูกซุ้มกอแล้วก็มีผงทอง
ค่ะ
ผงทองทองวาว ทองวาว ของโชคทองวาวเงินวาวเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ
ผงดำ เนี่ยมวลสารของท่านนะครับเนี่ยขอบซุ้มเนี่ย
อย่างนี้เรียกสีอะไรคะ
มวลสาร เหลืองขาวเหลือง ขาวเหลือง
ขาวก็คือพื้นจะขาวแต่ว่า
ครับใช่ใช่
เนื้อออกเหลืองๆค่ะ
ครับเนื้อออกเหลือง คุณกอเยอะทองวาวเยอะเงิ
มุมที่เข่าก็ซุ้มกออะค่ะ
นวาว อันนี้ฮะเนี่ยอันนี้
และอีกฝั่งค่ะใหญ่ๆอะ
ครับครับอันนั้นเป็นว่าจะเป็นแร่ธาตุอย่างอื่นครับอันนี้ครับทองวาวครับอันนั้นทองวาว
เนาะ ก็มีทองวาว
ครับผม
ค่ะ
นี่หยกน่าจะเป็นหยกละ สีน้ำเงินเนี่ยออกหยกแข็งๆนี่วาวหยกนะครับอันนี้ออกหยก
ค่ะ
ดำวาวครับ เดี๋ยวดำวาวดูลองดูข้างหลังก่อนนะ มวลสารเยอะแยะครับ เนื้อก็ไปหนักไปทางหยาบนะครับเนื้อหยาบ เพราะพวกแร่ธาตุพวกหินพวกอะไรเนี่ยพวกหอยหยาบ ผมพระองค์นี้น่า ลงกรุมาครับ พระลงกรุ
ลงกรุมา
พระลงกรุมาครับมีคราบลักคราบอะไรเนี่ย
ค่ะ
เศษลักเศษอะไรติดอยู่
พี่คะแล้วทำไมขอบข้างบนมันเหมือนมีสอง
ขอบกระจกเขาเรียกขอบกระจกบางทีมันอยู่ที่คนตัดครับ เนี่ย
เป็นเส้นขอบที่นูนขึ้นมา
ที่ขอบเนี่ยเริ่มไม่ฮะขอบจริงๆ
อ๋อบางคนก็ตัดขอบนั้น
ขอบผ้าแค่นี้บางคนเขาทางบางคนเขาตัดเลย
ตัดเผื่อ
อ๋อตัดเหลือเรือ
ตัดเผื่อครับตัดเผื่อ
อ๋อ
อ๋อบางคนก็ตัดพอดี
ครับตัดพอดี
อ๋อค่ะ
ครับการตัดขอบครับอันนี้ไม่แน่นอนแล้วแต่คนกดพิมพ์ นี่เส้นวาสนานี่เงินวาใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ อ๋อมีเส้นวาสนานะคะองค์นี้
นี่ก็เรียกเส้นไม่มีเส้นวาสนาจะติดมาถามว่าช่วงแขนประมาณถึงครึ่งแขน
ไหนคะพี่เส้นวาสนาที
เนี่ยเส้นนี้ขอบข้างเนี่ยเส้นขอบพิมพ์นะครับเขาเรียกขอบพิมพ์เนี่ย
ขอบข้าง
อ๋อขอบพิมพ์คือเส้นวาสนา
ไม่เส้นวาสนาเส้นขอบพิมพ์ เส้นวาสนาแต่ขอบพิมพ์จะมาอย่างนี้นะขอบตัดตรงนี้แล้วแต่
โอเค ค่ะ
ดูข้างหลังเดี๋ยวดู มวลสาร
โหขาวลอยขึ้นมาเลยอ่ะพี่
ครับผม
ที่ขาวๆเห็นลอยๆนี่คือแคลไซต์
นะฮะพวกเนี่ยตามหลุมตามบ่ออะไรพวกเนี้ยแถวแคนไตนั่นนะตามที่ความยุบย่นเขาเนี่ยเพราะพระเนี่ยน่าจะลงกลุ่ม เลยมีการยุบย่นเยอะ
อ๋อ อุ้ยองค์นี้เป็นองค์ที่เชอรี่เห็นแคลไซต์จริงจังเลยอ่ะ
จริงจังเลยนะฮะจะไป
ปกติมันไม่ลอยขึ้นมาแบบนี้
นะฮะบอก
องค์นี้ดูง่าย
ขยายดีขยายง่าย
นะ
ดูง่ายเห็นมวลสารชัดเจนดี
ได้ พอเราขยายใหญ่แล้วมันจะสวยงามนะ
การยุบย่นของมวลสารนี่เห็นชัดเจน
ครับครับผมเนี่ยหินอะไรต่างๆทุกกงทุกเกาะมันมีหลายอย่างเยอะ
องค์นี้แร่ธาตุเยอะนะคะ
เยอะเยอะเยอะมากก็พระโดยกลุ่มพระพอโดนน้ำอะไรก็มันก็ละลายไปอะไรก็ทำให้เห็นผงข้างใน
ด้วยความที่เนื้อยุบจนแห้ง
ครับผม
ก็มวลสารก็เลยลอยขึ้นมาที่ผิวหน้า
ครับผม
มันสารครบเนาะ
ภูเขาก็มีหยกมีอะไรดำวาวก็โอเค ไม่วาวแล้ว
ทอง
ทองมีแล้วครับมีแล้ว
ทองมีเห็น
เงินวาว
ครับครับผม
เราก็มีเห็นด้วยอยู่
ครับเป็นหยกก็ติดข้างตรงนั้นนู้น
กลุ่มดำวาวก็มี
มีครับมีดำวาวมี กลุ่มดำวาวคือมันไม่วาวแล้วบางทีพอไปทำปฏิกิริยาเพราะผ้ามัน150 ปีขึ้นไปทำกิริยา ยาก ยากที่บางทีมองไม่เห็น
อาจจะไม่วาว
ถ้าไม่วาว
แต่มันดำ
ครับดำ พบความสะสมอยู่ เนี่ยโอเคสมบูรณ์ครับพระองค์นี้ มีหมดของโชค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีนะครับนี่หยกเขียว
ค่ะ
อ่ะ
ขอดูพระอีกรอบหนึงค่ะ
ครับผม
อันนี้อะไรพี่ทองเมื่อกี้
ฮะทองนี่ทองแผ่นทอง
นี่ เป็นทองไหม
ครับครับแผ่นทองนี่ใหญ่นะ
เป็นหน้านี้เลยใช่ไหม
หน้าใหญ่เลย ทองแผ่นทอง ทองนี่ทองไม่ใช่ทองติดมานะ
ทองคำเปลว
ทองน่าจะอยู่ในองค์พระ
ได้อยู่ในพระใช่อยู่ในเนื้อ
ก็ผสม ครับ ไม่ใช่เขาแปะมา
มันไม่แปะหน้า
ไม่ใช่แปะน่าจะอยู่ข้างใน
น่าจะผสมมาตั้งแต่แรก
ยิ่งขยายเยอะขยายเยอะขยายเยอะจนแรงมองใหญ่ขึ้น ใหญ่เยอะมากครับผม
ค่ะ
ครับผม
โอเคเอามาอยู่ในมือสักหน่อยค่ะอาจารย์
ครับผม
องค์นี้บางเนาะ
บางนี้บางเลยล่ะ
บาง ครับสมเด็จบางนางหนา แต่องค์หนาแล้วก็มีสมเด็จ
โอเคขอบคุณค่
คร
โอเคบา
ะ
ับ
ง
ชอบคลิปแบบนี้ กดต่อดูต่อได้เลยค่ะ Siamamuletcollection .com ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก